สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการสร้างห้องประชุมในโปรแกรม Zoom นะคะ โปรแกรม Zoom หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดในคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ ก็สามารถมาทำตามเราได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะให้เข้าไปที่ Google Chrome นะคะ ก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ โอเค เราก็จะเข้าไปที่ Google Chrome ก่อนนะคะ กดเข้าไปเลย กดเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดตรงด้านบนตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะพิมพ์คำว่า zoom dot us และเราก็กดไปที่ตัวนี้เลยค่ะ ตัวที่สองนะคะจะขึ้นว่า Zoom Video Conferencing แล้วก็กดไปเลย ปัง กดเสร็จก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อ่า นี่เลย กดเข้ามา ก็จะมีตรงนี้ให้นะคะ มันจะมีภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะคะ อ่า ก็กดได้แล้วแต่ความสะดวกค่ะ สามารถกดภาษาไทย อ่ะ กดภาษาไทยนี่นะคะ อ่า ถ้ากดภาษาไทยเนี่ยจะเข้าใจง่ายกว่านะคะ ก็กดภาษาไทยแล้วก็กดกากบาทค่ะ กดเสร็จแล้วนะคะ ให้กดมาที่ทรัพยากรตรงนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ กดเข้ามาเป็นแบบนี้นะคะ กดเลย อ่า ก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดโปรแกรมอยู่นะคะ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดโปรแกรม Zoom นะคะ กดไปเลยค่ะ กดไปเลย ปึ้ง อ่า กดก็จะมาหน้านี้ค่ะ เป็น จะเขียนว่า Client Zoom สำหรับการประชุมนะคะ กดคำว่าดาวน์โหลดตรงสีฟ้าตรงนี้ค่ะ ปุ๊บ กดเลย แล้วก็รอสักครู่ มันก็จะขึ้นตรงนี้ค่ะ มุมซ้ายล่างสุดค่ะ นี่เนาะ ขึ้นแบบนี้ค่ะ อ่า นี่เนาะ กดไปเลย ปึ้ง กดแล้วก็จะรอสักครู่นะคะ รอ นี่ รอไปเลยค่ะ ก็รอ มันก็จะหมุนแบบนี้ สำหรับใครนะคะที่สมัครเสร็จแล้วก็จะมาหน้านี้ค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่สมัครนะคะ ก็จะมีให้เลือกนะคะ ระหว่าง Google Facebook แล้วก็อื่นๆนะคะ ถ้าจะสมัครง่ายๆเนี่ยให้กด Facebook นะคะ หรือ Google ก็ได้ค่ะ ถ้า Google เนี่ยให้ใส่อีเมลของเราและกดรหัส แล้วก็กดรหัสผ่านของเรานะคะ เสร็จแล้วก็จะพอกดสมัครใน Google เสร็จก็จะมาหน้านี้เลยนะคะ หรือถ้า Facebook ก็ให้เข้าสู่ระบบของ Facebook ของเราเอง แล้วก็กดอนุญาตต่างๆนะคะ อ่ะ สำหรับคนที่สมัครเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ เราก็จะมาสร้างเลยค่ะ สร้างห้องประชุมใน Meet นะคะ กดไปที่คำว่า New Meeting ค่ะ กดไปเลยเนาะ จะเป็นสีส้มแบบนี้ค่ะ กดปึ้งไปเลย แล้วก็กด Join with Computer Audio นะคะ เรายังไม่ได้เปิดกล้องนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดกล้องนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ ถ้าอยากจะแชร์หน้าจอนะคะ เวลาสอนเนาะ ก็กดไปเลยคำว่า share screen นะคะ เป็นแบบนี้ อ่ะ นี่ค่ะ กดไปเลย จะเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ กดไป ปึ้ง กดมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดตรงนี้ค่ะ เราจะถ้าเราเนี่ยจะแชร์วิดีโอนะคะ แนะนำให้กดตรงนี้ค่ะ สี่เหลี่ยมนะคะ ตรงนี้เลย ก็จะขึ้นว่า share sound นะคะ กดไปก็จะเป็นถูกแบบนี้ เสร็จแล้วก็เลือกอันที่เราจะแชร์เลยนะคะ เราจะแชร์อันนี้ค่ะ เป็นงานนำเสนอเนาะ ก็กดไป กดอันนี้เสร็จนะคะ ให้กดนี้เลย แชร์สีฟ้าอย่างนี้นะคะ กดเสร็จแล้วก็จะมาหน้านี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเราอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ถ้าใครเข้าก็จะมันก็จะยาวมาแบบนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเราจะแชร์ อ่ะ ถ้าเราจะเปิดวิดีโอนะคะ เรากดตรงนั้นแล้วเนาะ ก็กดเปิดเลยจ้า
พระธาตุอินแขวนเรืองรองทำนองรองแงงคู่ถิ่น
อ่า นี่นะคะ
ลิ้มรสกาแฟ
อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะได้ยิน แล้วถ้าอยากรู้ว่าคนอื่นจะได้ยินไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบให้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราขอ stop share ก่อนนะคะ ถ้าเราจะหยุดแชร์ก็กด stop share สีแดงตรงนี้ค่ะ กดไป ก็จะกลับมาหน้าหลักของหน้าหลักของเรานะคะ ก็เลย ตรงนี้อยู่นะคะ นี่เลยนะคะ กดไปเลย กดเสร็จนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมี meeting ไอ ดี ของเรา แล้วก็เป็นรหัสนะคะ passcode นะคะ นี่เลย ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นชื่อของเรานะคะ รักขะกุ๊บ ปึ๊บ ถ้าเราเนี่ยค่ะ ไม่อยากให้เพื่อนนะคะ ใส่ meeting ไอ ดี แบบช้านะคะ อ่า กลัวช้ากลัวเพื่อนมาไม่ทัน กด copy link เลยนะคะ กดไป สีฟ้า ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แปลว่าเราคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกดย่อหน้าจอก่อนนะ ย่อหน้าจอนะคะ อ่า นี่เราก็จะเป็นจอเล็กๆอย่างนี้นะคะ ก็กดไปที่ ไลน์ นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ ไลน์ ของเราเนาะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่า ถ้าเราส่งลิงก์ให้เพื่อนเราเนาะ ก็กดเข้าไปก็เพื่อนก็ต้องโหลดแอป Zoom ก่อนนะคะ กดเสร็จก็ ให้เพื่อนนะคะ พิมพ์ชื่อเลยนะคะ แล้วก็จะใช้ชื่อเรานะคะ ว่าปานิสลา ชื่อจริงแล้วก็กดโอเค ก็รอ ถ้าเราอยากจะมีไมค์กดหูฟังค่ะ แล้วก็กดนี้เลย ปุ๊บ Wi-Fi on อ่ะปิดไมค์ก่อนนะคะ อ่า เข้ามาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเปิดไมค์นะคะ เปิดไมค์ดู เปิดไมค์ ปึ้ง อ่า สวัสดีค่ะ อ่า ก็จะมาเครื่องนี้นะคะ เป็นไงคะ อ่า น่ามาแล้ว เป็นอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นกล้องของเครื่องคอมนะคะ อันนี้จะเป็นอีกเครื่องนึงเนาะ เครื่องนี้ เครื่องในโทรศัพท์ เราก็แชร์ไปเลยนะคะ อ่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะปิดเสียงก่อนนะคะ ให้กดตรงหน้าจอแล้วก็กดปิดเสียง ก็จะไม่ได้ยินเนาะ โอเค เราจะเปิดเสียงไว้ แล้วก็มาที่ share screen เหมือนเดิม ปึ๊บ อ่ะ แล้วเราก็กด share sound นะ อย่าลืมเด็ดขาดนะคะ เวลาเราเปิดวิดีโอเนี่ยจะไม่ได้ยินเลยนะ ถ้าไม่กด share sound นะคะ อ่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ ปึ๊บ นำเสนอเนาะ แชร์ ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ หน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอของอีกเครื่องหนึ่งเนาะ อ่า อ่า นี่นะคะ ก็จะได้ยินเลย แล้วก็กดเปิดก่อน
พระธาตุอินแขวนเรืองรอง ทำนองร้องแงงคู่ถิ่น
นี่นะคะ
ลิ้มรสกาแฟเช็คอิน
เครื่องนี้ได้ยินนะคะ
หัตถศิลป์หมวกชาวนาโบราณ
เสียงมันซ้อนเนาะ
ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ สร้างโอ
อ่า ก็จะได้ยินแบบนี้นะคะ อ่า ปึ๊บ กด stop share อ่า แค่นี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ ที่ไม่ได้ ที่ไม่เคย อ่า ที่ไม่เคยทำนะคะ แค่นี้ค่ะ อ่ะ วิธีกดออกนะคะ เราก็กดไปเลย ตรงนี้ค่ะ สีแดง ทางโทรศัพท์ก็จะมีสีแดงอยู่ กดไปเลย N ก็กดด้านบนสีแดง ปุ๊บ ก็จะกลับมาหน้าหลักเราแล้วนะคะ ถ้าเจ้าของที่สร้างออกนะคะ อีกเครื่อง เอ่ย อีก เอ่อ สำหรับคนที่เข้าเนี่ยก็จะออกไปด้วยนะคะ ง่ายๆค่ะ แล้วก็กด new meeting เหมือนเดิม ถ้าอยากจะสร้าง หรือถ้าอยากจะจอย กดจอยค่ะ แล้วก็ใส่พวก meeting อะไรแบบนี้ไปเลยนะคะ แค่นี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ